บริษัทต้นไม้จำกัดนะครับ เขาได้มีการนำวงเงินสดย่อยนะครับ เข้ามาใช้ในการควบคุมระบบเงินสดภายในกิจการนะครับ และในวันที่หนึ่งสิงหาคมนั้นก็ได้มีการตั้งวงเงินสดย่อยเท่ากับ ห้าพัน บาท โดยเบิกจากเงินที่ธนาคารนะครับ และมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในระหว่างเดือนนะครับ สุดท้ายก็มีการเพิ่มวงเงินสดย่อยอีก สามพัน ในวันที่ สิบ กันยายน คำสั่งบอกว่าให้บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเงินสดย่อยแบบจำกัดวงเงินนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมและเดือนกันยายน เรามาเริ่มกันที่วันที่หนึ่งสิงหาเลยนะครับ เป็นการตั้งวงเงินสดย่อยโดยไปเบิกเงินจากธนาคารมานะครับ หนึ่งสิงหา เมื่อตั้งวงเงินสดย่อยก็ต้องเดบิตด้วยเงินสดย่อย และเครดิตด้วยธนาคารนะครับ เพราะไปเบิกเงินจากธนาคาร ด้วยยอดเงินที่ตั้งก็คือ ห้าพัน ต่อไปนะครับ พอมาถึงตอนสิ้นเดือนเนี่ย จะต้องเบิกชดเชยเงินสดย่อยนะครับ เราก็มาเบิกชดเชยกันนะครับ ในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม การเบิกชดเชยก็คือการบันทึกค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นให้เกิดขึ้นในงวดบัญชีนะครับ ก็จะต้องเดบิตด้วยค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดยอดเงินนะครับ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ค่าขนส่งสินค้า สี่ร้อยแปดสิบ ค่าวัสดุสิ้นเปลือง หนึ่งพันสองร้อย และเอกสาร ไอ โอ ยู จากพนักงานนะครับ ก็คือเอกสารที่บอกถึงภาระหนี้ของพนักงานนั่นเองนะครับ ใช้ชื่อนี้เลยนะครับ ก็คือเอกสาร ไอ โอ ยู นะครับ สี่ร้อยสี่สิบห้า บาท เราได้นำเงินที่จ่ายออกไปนะครับ มาลงทางด้านเดบิตครบแล้วนะครับ และเราจะต้องเครดิตด้วยบัญชีธนาคาร เพราะว่าเราเบิกเงินมาชดเชยด้วยเงินฝากธนาคารนะครับ ก็จะต้องไปเบิกเงินจากธนาคารมาชดเชย จึงเครดิตด้วยบัญชีธนาคาร คราวนี้ก็มีการตั้งคำถามว่าแล้วเราจะเบิกชดเชยเงินฝากธนาคารเท่าไหร่นะครับ เราก็มีหลักการอยู่ว่านะครับ ให้เราดูว่าเงินสดคงเหลือตอนนี้เนี่ยที่ผู้รักษาเงินสดย่อยนั้นเขามีอยู่ในความรับผิดชอบของเขานั้นมีเท่าไหร่นะครับ ซึ่งโจทย์ก็บอกมาว่าเขามีเงินสดคงเหลือนะครับ เท่ากับ หกร้อย บาท เงินสด คงเหลือ หกร้อย บาท แล้วก็เปรียบเทียบกับ วงเงินสดย่อยนะครับ วงเงินสดย่อย วงเงินสดย่อยเราตั้งไว้เท่ากับ ห้าพัน เราเอาวงเงินสดย่อยนะครับ ลบกับเงินที่เหลืออยู่ เหลือเท่ากับ สี่พันสี่ร้อย สี่พันสี่ร้อย เนี่ยแหละครับ ที่เราจะต้องเบิกมาชดเชย เพื่อให้เงินสดย่อยของเราเนี่ย มันเท่ากับที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ดังนั้น สี่พันสี่ร้อย ตัวนี้คือการเบิกเงินจากธนาคารมานะครับ ผมจึงใส่ เครดิตธนาคาร สี่พันสี่ร้อย นะครับ เงินหายไปเท่าไหร่ก็ต้องเบิกชดเชยเงินที่หายไปเท่านั้น แต่คราวนี้เราก็จะเห็นว่ายอดรวมด้านเดบิตจะไม่เท่ากับยอดรวมทางด้านเครดิตนะครับ เราก็ไม่ต้องสนใจมัน ถ้ามันไม่เท่าผลต่างก็โอนเข้าบัญชีเงินเกินและขาดบัญชีกันนะครับ ดังนั้นเราก็นำยอดรวมทางด้านเดบิตมารวมกันนะครับ ลบกับยอดรวมทางด้านเครดิต ลบกันเนี่ยจะมีผลต่างเท่ากับ แปดสิบห้า บาท เราจะเห็นว่าฝั่งนี้น้อยกว่าฝั่งนี้ ดังนั้นเราจึงนำผลต่างนั้นใส่ด้านที่น้อยเพื่อให้สองข้างมันเท่ากัน และเรียกว่าเงินเกิน และ ขาดบัญชี เราเห็นว่าเงินเกินและขาดบัญชีนั้นอยู่ทางด้านเดบิต มันก็คือเงินที่ขาดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามีหลักการคิดอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่จะทำให้เรารู้ว่าเงินมันขาดจริงหรือไม่นะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าเงินขาดจริงหรือไม่ อีกวิธีหนึ่งก็คือ เราจะนำตัวเงิน ที่เรามีอยู่นะครับ ก็คือ หกร้อย บวกกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนั้น ถ้าเรานำตัวเลขนะครับมารวมกัน เริ่มตั้งแต่ สองหนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ บวก สี่ร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็บวกด้วย สี่ร้อยสี่สิบห้า นะครับ มันก็จะมีเอกสารที่เป็นค่าใช้จ่ายเท่ากับ สี่พันสามร้อยสิบห้า ตัวนี้ก็คือเงินที่เหลืออยู่บวกกับเอกสารที่มีอยู่นะครับ รวมกันนะครับจะได้เท่ากับ สี่พันเก้าร้อยสิบห้า และไปเปรียบเทียบกับวงเงินสดย่อย ซึ่งมีอยู่เท่ากับ ห้าพัน เอามาลบกันนะครับ จะมีผลต่างเท่ากับ แปดสิบห้า แปดสิบห้า ตัวนี้เราจะเห็นว่ามันสอดคล้องกับที่เราคำนวณผลต่างพอดีนะครับ แล้วเราจะมีวิธีคิดยังไงครับว่ามันเป็นเงินขาด เราก็ดูนะครับ เราเนี่ย มีเอกสารและตัวเงินเนี่ยนะครับ อยู่เท่ากับ สี่พันเก้าร้อยสิบห้า เรามีน้อยกว่าวงเงิน ก็แปลว่าถ้าเรามีน้อยกว่าวงเงินเนี่ย ก็แปลว่าเงินมันหายไปนั่นเอง เมื่อเงินหายไปเราก็เรียกว่า เงินขาด โดยคำว่าเงินขาดนั้นเราใช้ชื่อชื่อเดิมของมันเลยก็คือเงินเกินและขาดบัญชี แต่เรารู้ว่ามันคือเงินขาดนะครับ สรุปการเบิกชดเชยเงินสดย่อยก็คือการเดบิตค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดเดบิตค่าขนส่งสินค้า เดบิตวัสดุสิ้นเปลือง เดบิตเอกสาร ไอ โอ ยู เดบิตเงินเกินและขาดบัญชี แปดสิบห้า บาท แล้วก็ทำให้เงินฝากธนาคารลดลง สี่พันสี่ร้อย ก็คือเราเบิกชดเชยตัวเงินมาจริงๆคือ สี่พันสี่ร้อย นะครับ นี่ก็คือการบันทึกรายการนะครับสำหรับการเบิกชดเชยเงินสดย่อยนะครับ นอกจากนี้นะครับในโจทย์ยังมีเพิ่มเติมมาว่า ได้มีการเพิ่มวงเงินสดย่อยอีกนะครับในวันที่ สิบ กันยายน เราก็ต้องมาบันทึกกันนะครับว่าจะเพิ่มวงเงินสดย่อยนั้นเพิ่มอย่างไรนะครับ การเพิ่มวงเงินสดย่อยก็เหมือนกันที่เราเคยตั้งวงเงินสดย่อยนะครับ วันที่ สิบ นะครับ กันยายน เมื่อเราต้องการเพิ่มวงเงินสดย่อยเราก็ต้องเดบิตด้วยเงินสดย่อย ด้วยวงเงินที่ตั้งเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ สามพัน และก็เครดิตด้วยบัญชี ถ้าเราไปถอนเงินจากธนาคารมาก็จะต้องเครดิตด้วยธนาคาร สามพัน หลังจากที่เราตั้งวงเงินสดย่อยเพิ่มขึ้นมาอีก สามพัน แล้ว ถ้าจะถามว่าแล้วปัจจุบันนี้เรามีวงเงินสดย่อยเท่าไหร่นะครับ มันก็จะเกิดจากการนำ ห้าพัน ที่เราเคยตั้งไว้ในตอนแรก บวกกับอีก สามพัน ที่เราตั้งเพิ่มในวันที่ สิบ กันยายน ก็จะมีวงเงินสดย่อยทั้งสิ้นเท่ากับ แปดพัน บาทนะครับ